สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้า พบกันอีกเช่นเคย ยามเช้า พาเพื่อนๆ มาชมสตรอเบอรี่ออกดอกแล้ว นี่เห็นไหม ดอกสีขาว เพิ่งเคยเห็นดอกสตรอเบอรี่ครั้งแรกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไหลสตรอเบอรี่ เป็นอันนี้กิ่งยาวๆ เลื้อยออกมา แล้วก็มีดอก เนี่ย เห็นไหมดอก ให้ดูชัดๆ ใกล้ๆ สีขาว นี่คือดอกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ออกดอกแล้วนี่ สตรอเบอรี่ออกดอกแล้ว อันนี้ก็น่าจะใช่ นี่ก็น่าจะใช่ดอกมันแน่นอน มันเป็นเหมือนกันเลย นี่ก็มี นี่ก็มี น่าจะเป็นออกดอก น่าจะออกดอกบ่ นี่ นี่ก็ใช่ นี่ใช่ บางอันก็เป็นใบ บางอันก็เป็นดอก ครั้งแรกที่ปลูกองุ่น แล้วก็ปลูกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ออกดอกเลย ปลูกครั้งแรก ปลูกไปปลูกมาสตรอเบอรี่ออกดอกแล้ว มาลุ้นกันครับว่ามันจะติดผลไหม มาลุ้นกันว่าจะติดผลไหมสำหรับสตรอเบอรี่ของเรา สั่งมา 12 ต้น สั่งมา 12 ต้น เหลืออยู่ 11 ตุยไปหนึ่ง นี่ ทางที่สองตุยไปแล้ว ไม่เกิด ทางที่สองไม่เกิด สงสัยจะเป็นรากเน่า อันนี้ก็คือองุ่นของเรา องุ่นของเรา ใบใหญ่ๆ ต้นสวยๆ สูงๆ แล้ว ถึงค้างแล้วนะ ต้นที่สอง ที่สามถึงค้างแล้ว มารอลุ้นองุ่นกับสตรอเบอรี่กันนะครับ ว่าจะติดลูกติดผลไหม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ กำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ